คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจาริกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้และก็ขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานร่วมกันในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ให้คุณจาริกใจเร็วให้คุณคำปลิวชัยนุปภาให้คุณสุรีบุญรอดทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ รายการตามทางพุทธเจ้า ว่างเว้นไปหนึ่งคืนคือคืนวันศุกร์ครับพบกันในคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณ คุณพินพระคมล อมาตยกุลครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณพินพระคมล อมาตยกุลกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
โทษพระทันทีเลยเห็นไหม <laughs> ก็พระทำไมจะไม่เชื่อไม่ใช่เราไม่มีปัญญา <laughs> เห็นไหมล่ะผมผมเล่าฟังนี่โทษพระเลย <laughs> พระท่านปรารถนาดี เข้าใจไหมฮะท่านปรารถนาดี นะฮะ ท่านปรารถนาดีอยากจะได้สตางค์โยม รีบเดินข้ามถนนมาบอก จะไอ้เป็นสะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรม ไอ้คนของเราก็แหม ไม่มีปัญญา เข้าสุดเลยนะอาจารย์นี่ขนาดฉันเรียนธัมมะนะอาจารย์ฉันยังเสียความรู้สึกเลยว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าพระท่านอุตส่าห์ข้ามมาบอกนะว่าฉันมีเจ้ากรรมนายเวร นี่ฮะ อย่าโทษพระ ต้องโทษเราไม่มีปัญญา ถ้าโทษพระเกิดอะไรขึ้นนะ บาปอีกนะ <laughs> ต้องโทษตัวเรามันทำไมโง่เหมือนกัน เออแล้วจริงไหม เพราะเรามันโง่ขาดความรู้ถูกขาดความเข้าใจถูก ฉะนั้นเรียนซะ นะฮะเรียนซะ นะแล้วไปเจอเหตุการณ์นี้นิมนต์เจ้าข้าหลวงพ่อไปเรียนซะบ้างนะ <laughs> ที่ฉันเรียนมาแล้วฉันไม่เชื่อหลวงพ่อหรอกครับว่า ฉันเรียนมาแล้วหลวงพ่อนั่นแหละจะโดนเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานไม่ใช่อีฉันหรอกครับว่า สวนไปเลยเนี่ย สวนไปเลย นะใช่ไหม เออเรารู้ถูกเข้าใจถูกซะ จากคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเรียนพิสูจน์ได้นี่ คำสอนพระพุทธเจ้าเป็นอะไรฮะ เป็นสันทิฏฐิโก เป็นเอหิปัสสิโกเป็นโอปนยิโกเป็นปัจจัตตัง สารพัดที่พระเจ้ายืนยันไว้ ฉะนั้นเราเรียนแล้วนี่เราต้องมั่นใจสินะเรียนวันนี้รู้วันนี้ไม่ต้องรอข้างขึ้นข้างแรมนะฮะ นะไม่ต้องรอวันหน้าก็รู้ เรียนวันนี้รู้เดี๋ยวนี้เข้าใจเดี๋ยวนี้เลย นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นจับหลักไว้นะฮะ กรรมอะไรก็ตามกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม ทำแล้ว กรรมที่ทำแล้ว เป็นชนกกรรมนำเกิด เป็นอุปถัมภ์คอยช่วยดูแล นะเป็นอุปปีฬกรรมคอยเบียดเบียนเป็นกตัตตากรรม อุปฆาตกรรม เป็นอุปฆาตกรรมตัดรอน เพียงแต่ว่าเราจะรู้ไหม ตอนไหนเป็นชนกกรรมตอนไหนเป็นอุปถัมภกกรรมตอนไหนเป็นอุปปีฬกกรรมตอนไหนเป็นอุปฆาตกรรม รู้ซะ เข้าใจความหมายแต่ละคำไว้ก่อนนะฮะจับหลักนะฮะ เข้าใจความหมายแต่ละคำไว้ก่อน ความหมายคำว่ากรรมคือเจตนา เจตนาเนี่ยเป็นตัวกรรม เจตนาคือความต้องการ เจตนาต้องการอะไร เจาะหาได้เลยใช่ไหมครับบุพเจตนามันต้องการอะไร บุพเจตนาต้องการอะไร นายพรานยิงนกเล็งไปที่นกต้องการอะไรฮะ ต้องการให้ขาหักให้ปีกหักต้องการให้ตายใช่ไหมครับต้องการให้กระสุนถูกเล็งด้วยนะใช่ถูกตรงไหนด้วยนะนั่นคือบุพเจตนาใช่ไหม บุพเจตนาเกลียมไปต้องการเรียบร้อยต่อไปก็เป็น มุญจนะเจตนาเหนี่ยวกายปืนทันที ลูกปืนตรงเพะตามเป้าหมายต้องการทันทีนั่นเป็นอปละเจตนานี่คือบาป สำเร็จเป็นบาปอย่างครบสมบูรณ์ ด้วยสัตว์นั้นมีชีวิตรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตจิตคิดจะฆ่าเพียรพยายามจะฆ่าเหนี่ยวกายเปี้ยง ตายสมความตั้งใจ นั่นเป็นชนกกรรมแล้ว เป็นชนกกรรมในทางบาปก็นำเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือเป็นเดรัจฉานในทุคติภูมินี่คือชนกกรรม ในแง่ของการทำบุญ เช้าขึ้นมา เอาบุญอะไรดีใส่บาตร นะฮะใส่บาตร นะหรือก่อนใส่บาตรทำอะไร เออสมาทานศีลข้างซ้ายไวกว่า <laughs> เห็นไหมครับเป็นผู้มีฌานแก่กล้า <laughs> ตอบทันทีเลยสมาทานศีลเพราะก่อนจะใส่บาตรเราสมาทานศีลซะก่อน นะสมาทานศีลนั้นมีเจตนาหลายอย่างปนกัน เจตนาตั้งแต่ต้องการเลยฮะ อ่า ต้องการไหว้พระก็ยกมือก่อนใช่ไหมฮะ อ่าต้องการสมาธิก็เตรียมตั้งใจสมาทาน นาบุพเจตนานี่เตรียมตั้งใจสมาทานมุญจนะเจตนาวันนี้ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์วันนี้ข้าพเจ้าขอเว้นจากการลักทรัพย์วันนี้ข้าพเจ้าขอเว้นจากประพฤติผิดในกามวันนี้ข้าพเจ้าขอเว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวงคนอื่นวันนี้ข้าพเจ้าขอเว้นจากดื่มน้ำเมาสุรายาเสพติดถ้าเป็นกุศลบท ก็สิบถ้าเป็นห้าก็ศีลห้า เจตนานั้น ต้องการอะไร เศรษฐีนะฮะ ท่านทั้งหลาย ศีลห้าเนี่ย เป็นมหาทานนะฮะ ศีลข้อที่หนึ่งให้ทานแก่ชีวิตให้ความปลอดภัยแก่ชีวิตผู้อื่นนะฮะศีลข้อที่สอง ให้ความปลอดภัยแก่ทรัพย์ เราเรียนมาแล้วนะฮะให้อย่างไรได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ ฉะนั้นศีลข้อที่หนึ่งชีวิตเราปลอดภัย อานิสงส์ของศีล ทำให้ไม่มีภัยจากการเบียดเบียนจากผู้อื่น ใครจะคิดเบียดเบียนเราเป็นไม่มี ไม่มีไปที่ไหนก็ปลอดภัยทั้งหมด เพราะอานิสงส์ของศีลให้ความปลอดภัยแก่ชีวิตนี่คือมหาทานข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองให้ความปลอดภัยแก่ทรัพย์ ข้อที่สามให้ความปลอดภัยแก่ความรักข้อที่สี่ให้ความปลอดภัยแก่การที่ใครจะมาทุจริตแก่เรา โดยว่าจีทุจริตไม่มีใครจะมาโกหกเราได้เด็ดขาดนี่อานิสงส์แบบตัวต่อตัวเลย ข้อที่ห้าให้ความปลอดภัยแก่สุขภาพร่างกาย ครบสมบูรณ์ทั้งสติและปัญญา นี่คือมหาทาน ยังไม่ใส่บาตรนะฮะสมาทานศีลห้าได้ชื่อว่ามหาทานแล้ว ให้ทานนะฮะเป็นมหาทาน เพราะฉะนั้น อานิสงส์จากการสมาทานศีลห้าย่อๆที่พระบอกกับเรา สีเลนะสุขติยันติ มีสุคติเป็นที่ไป สีเลนะโภคสัมปทา ภพใหม่ชาติใหม่ ยิ่งกว่าหนูตกถังข้าวสารอีก อ่าหนูตกข้าวสารมันเดรัจฉานใช่ไหม แต่สีเลนะสุคติยันติไม่ไปตกข้าวสาร ไปสู่สุคติเทวโลก อย่างต่ำสุดนะนางงามตกรอบนะนั่งอยู่เนี่ยนางงามตกรอบเงี้ย <laughs> มนุษย์นี่นางงามตกรอบนะครับ เข้าใจไหมครับ ต่ำสุดของเทวดาต่ำสุดของสุคติแล้วนะฮะ เทวดายังมีเทวโลกหกชั้น นะฮะล้วนเป็นทิพย์ละนี่กว่ากันมากขึ้นมากขึ้น แต่มนุษย์เนี่ย ถือว่าเป็นนางงามตกรอบ สุคตินะฮะแต่เป็นสุคติประเภทนางงามตกรอบเข้าใจนางงามตกรอบไหมฮะ เดี๋ยวจะเข้าใจฉันไม่ประกวดฉันจะตกรอบได้ไง <laughs> ถึงไม่ประกวดก็เปรียบเหมือนนางงามตกรอบ สินค้าที่เขาผลิตมาจากโรงงานเนี่ยเขาต้องคัดเอาอย่างดีและส่งท้องตลาดใช่ไหมฮะไอ้ที่มีตำหนิเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ขายเล้หลัง <laughs> นะฮะ พอเราไปหยิบปุ๊บ โอ้อาจารย์อันนั้นมันนางงามตกรอบจะไปสนใจมันเอานี่ดีกว่าทำไมนางงามตกมันมีตำหนิ <laughs> อ๋อนางงามตกรอบเพราะมันมีตำหนิ นะพวกเราอ่ะ มีตำหนิ <laughs> สังเกตนะฮะมีตำหนิ <laughs> เป็นนางงามตกรอบ ฉันก็สุคตินะฮะ เป็นที่หวังได้ศีลนะฮะสีเลนะสุขติยันติ สุคติเป็นที่หวังได้สีเลนะโภคะสัมปทาโอ้โหโภคทรัพย์ ยังเป็นมนุษย์นี่ ต้องไปหาไม้หาปูนหาอิฐหาศิลหาทรายแล้วมาจ้างเขาหล่อใช่ไหมฮะ กว่าจะสำเร็จเป็นบ้านเป็นตึกเป็นไงฮะใช้เวลาไหม ถ้า แต่เป็นของเทวดานะ แป๊บเดียวสำเร็จขึ้นมาทันทีเนรมิตเนี่ย เนรมิตชั่วแป๊บเดียวเนี่ยสำเร็จแล้ว ไม่ต้องหาช่างมาตอกมาขุดมา มาทำอะไรเนรมิตสำเร็จได้ คิดถึงพระภูริทัต ในเมืองบาดาลของท่าน เป็นทองคำทั้งนั้นเลยนะครับ เมืองทั้งเมืองเสาต้นเนี่ยก็ทองคำนะคือแปลหัวเป็นทองคำทั้งหมด แถมมนุษย์ไป อยู่ไม่ได้เล่าร้อน เขาอุตส่าห์นะ อุตส่าห์ เอากล้วยหอมใส่ย่ามมาให้ เพื่อจะไปกล้วยหอมมาทองทั้งนั้นนะฮะ แต่มนุษย์มีบุญน้อย เห็นทองเป็นกล้วยหอม <laughs> เออพอโดนโดนพ้นเดินพ้นจากชายป่ามากูจะไปทำไมว่ากล้วยหอมเอาไปฝากเมียกูหวีเดียวก็พอ เอาไปหวีเดียวไปถึงบ้านเป็นทองคำแหมคิดถึงไอ้ที่เททิ้งไป <laughs> เอาไปฝากบ้านอยู่นะหวีเดียวก็พอแล้วหวีนั้นหวีเล็กที่สุดมันจะได้ไม่หนัก ไปถึงบ้านมันเป็นทองคำหมดเลย <laughs> มีบุญได้แค่นั้น เขาเนรมิตแป๊บเดียวนะฮะสำเร็จทุกอย่างเป็นทองคำหมด แหมอย่างเรามีเท่านิ้วก้อยเนี่ย เขาบอกนี่มีทองเท่าหนวดกุ้ง <laughs> นอนสะดุ้งจนเรือนไหวใช่ไหม <laughs> กินไม่ได้นอนไม่หลับกลัวโจรมันจะปล้น อานิสงส์ของศีล นะฮะอย่าไปเชื่อใครเขานะ ว่าทำมากได้มากทำน้อยจนนะอย่าไปทำมากนะบุญนะ ทำแต่พอดีพอควรนะเอาเรื่องจริงนะฮะเพราะส่วนมากแล้วทนถูกยุแย่ ทำมากได้มากทำน้อยก็ได้น้อย นั่นแหละเห็นไหม ผ้าป่าเหมือนกันอย่าทอดมาก <laughs> เอาแต่พอดีพอดี <laughs> ศีลเนี่ยให้บริสุทธิ์ไปเถอะครับ อานิสงส์ของศีลมีมากกว่าทาน อานิสงส์ของสมาธิมีมากกว่าสมากว่าศีล อานิสงส์ของวิปัสสนามีมากกว่าสมาธิให้เข้าใจไว้นะ ทานอานิสงส์น้อยน้อยกว่าศีลศีลอานิสงส์น้อยกว่าสมาธิสมาธิอานิสงส์น้อยกว่าวิปัสสนาวิปัสสนามีผลมากอานิสงส์มากที่สุด นะฮะให้เราได้เข้าใจไว้ เพราะฉะนั้น ศีลน่ะจะต้องบริสุทธิ์ไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำบุญ นะบุพเจตนา คิดอะไรไว้ คิดแค่ห้าให้ห้าก็ได้ห้า ใช่ไหม เว้นเว้นอะไรได้สิ่งนั้นนะครับ นะเว้นจากการฆ่าสัตว์เขาเห็นเราเขาก็เว้นไม่ฆ่าเรา เว้นจากลักทรัพย์เขาเห็นทรัพย์เราเขาก็ไม่เอา เว้นจากผิดในกามของเราก็ไม่มีใครมาผิดในกามกับของเรา เว้นจากพูดโกหกหลอกลวงไม่มีใครจะคิดโกหกหลอกลวง เห็นหน้าเราก็อยากจะพูดแต่ความจริงพูดแต่ความซื่อสัตย์ ฉะนั้นอัตภาพของเราเนี่ย สมบูรณ์ด้วยศีล ศีลเนี่ยเป็นต้นเหตุให้ได้ความสุข นะให้เราได้เข้าใจ นี่เราพูดถึงเรื่อง กรรมเมื่อทำลงไปแล้ว นะบุพเจตนาคิดอะไร ได้อย่างนั้น คิดให้สิ่งที่ให้ก็ได้แก่เรา คิดทำสิ่งที่ทำก็ได้แก่เรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสทำกรรมไว้อย่างไร ได้รับผลของกรรมอย่างนั้น ทำกรรมดีก็ได้รับผลของกรรมดีทำกรรมชั่วก็ได้รับผลของกรรมชั่วอันนี้ชัดเจนนะฉะนั้นผมอยากจะให้เราได้เข้าใจนะทำกรรมลงไปแล้วจับหลักตัวนี้ กรรมนั้นนำเกิด นะเรียกว่าชนกกรรมกรรมนั้นอุปถัมภ์ ค้ำชูให้ได้รับความสะดวกความสบายความสุขความเจริญ นั่นคืออุปถัมภกรรม กรรมนั้นทำลงไปแล้วก็เบียดเบียนกันได้ กรรมนั้นทำลงไปแล้วก็ตัดรอนกันได้ เรากำลังอยู่ตรงจุดนี้ ผมอยากจะอธิบายตรงจุดนี้ให้เราได้เข้าใจก่อน กรรมที่นำเกิด ที่เรามาเกิดนี่ เป็นชนกกรรมฝ่ายกุศล ไอ้ตุบไอ้ด่างมันก็มีชนกกรรมฝ่ายบาปฝ่ายอกุศล สัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานก็มีกรรมที่เป็นฝ่ายบาปฝ่ายอกุศลนำเกิดมนุษย์เทวดาก็มีกุศลชนกกรรมนำเกิด ฉะนั้นกรรมที่ทำหน้าที่นำเกิดเราเรียกกันว่าชนก ชนกกรรม นะฮะ เออ แล้วก็นำกรรมที่ทำหน้าที่หล่อเลี้ยง เกิดปุ๊บแล้วกุศลก็หล่อเลี้ยงให้เราเจริญเติบโตมาจนกระทั่งทุกวันนี้ กุศลหล่อเลี้ยงอุปถัมภ์ แต่ระหว่างที่กุศลหล่อเลี้ยงอุปถัมภ์มีไหมเจ็บไข้ได้ป่วย นั่นเพราะมีอกุศลกรรมเข้ามาเบียดเบียนเราจึงเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าไม่มีอกุศลกรรมมาเบียดเบียนก็มีความสุขมีความสมบูรณ์ มีลาภลาภก็เจริญไม่มีใครมายักยอกไม่มีใครมาปล้นไม่มีใครขโมยได้ แต่ถ้ามีลาภเกิดมีการขนยักยอกมีการปล้นมีการขโมยตรงนี้เขาเรียกกันว่า มันเบียดเบียน เบียดเบียนทั้ง อายุเบียดเบียนทั้งทรัพย์เบียดเบียนทั้ง นะฮะ ลาภยศชื่อเสียงที่เรามี ให้เราได้เข้าใจ ฉะนั้นเรามีลาภ ยังถูก ขโมยปล้นไปได้ อันนี้ก็เรียกว่า นะฮะ ลาภเราถูกเบียดเบียน เรามีร่างกายครบสมบูรณ์ก็ยังมีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เพราะมีผลของอกุศลเข้ามาเบียดเบียน นามีลาภก็เพราะมีผลของอกุศลเข้ามาเบียดเบียน มียศก็ยังมีคนอื่นมาเบียดเบียน ถูกใส่ร้ายป้ายสีมีการปลดมีการ ชิงดีชิงเด่นอิจฉาริษยา เราเรียกกันว่าเลื่อยขาโต๊ะเก้าอี้กันนะครับ ทุกอย่างมีนะฮะ มีแล้ว ที่มีขึ้นนั่นคือชนก ที่อุปถัมภ์ นะทำให้ดีขึ้นนั่นคืออุปถัมภ์ ที่มีการทำให้เราต้องเสียลาภเสียยศเสียชื่อเสียงเสียทรัพย์นั่นคือถูกเบียดเบียน แล้วก็ยังมีการตัดรอนกันได้ฆ่ากันได้ทำร้ายกันได้ อันนี้เรียกกันว่าอุปฆาตกรรมเข้าใจไหมครับ ดังนั้นชีวิตเราเนี่ย จะปลอดมีแต่ดีตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งวันสุดท้าย มันหายาก นะมันหายากมีแต่ว่าเกิดมาแล้วปุ๊บ ยังมีการเบียดเบียนยังมีการอุปฆาตกรรมมีการตัดรอนมีอิจฉาริษยากัน ทุกคนนะฮะ น้อยคนที่เกิดมาแล้วปุ๊บ มีแต่ความสุขความสบายทำงานก็เจ้านายรักบริวารก็ดีมีแต่คนส่งเสริมทำอะไรมีแต่ ช่วยตลอดจนกระทั่ง เกษียณอายุมา มีไหมครับ มีแต่มันน้อยเหลือเกิน มันมีแต่พวกเบียดเบียน ดีไม่ดีเพื่อนเราแหละนะเบียดเบียน นะ เบียดเบียนบ้างตัดรอนบ้าง นะบางทีก็หักหลังฆ่ากันซะบ้าง นั่นคือชีวิตเรามองภาพรวมก่อนนะฮะ นะเข้าใจไหมฮะ เราเรียนเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยเรียนเรื่องกรรมเนี่ยต้องมองภาพรวมก่อนชนกกรรมนำเรามาเกิด กุศลกรรมอุปถัมภ์ค้ำชู อกุศลกรรมเข้ามาเบียดเบียนอกุศลกรรมเข้ามาอุปฆาตตัดรอน นี่มองภาพรวมนะ เพื่อเราจะได้ไม่หลงทิศในการเรียน ทุกคนมีอยู่ครบ ชนกกรรมก็มีอุปถัมภกกรรมก็มี นะ อุปปีฬกกรรมก็มี อุปฆาตกรรมก็มี จะมีมากหรือมีน้อย นะฮะมีชีวิตชีวิตก็มี กุศลอุปถัมภ์มีอกุศลเข้าเบียดเบียนมีอกุศลเข้าอุปฆาตกรรม มีทรัพย์ ทรัพย์ก็ถูก อุปถัมภ์มีมีคนดูแลให้ทรัพย์นะ ทรัพย์ที่เราได้มีคนอุปถัมภ์ดูแลให้มีคนปกปักรักษาให้ แล้วก็ยังมีคนคอยเบียดเบียนมาลักมาขโมยมาปล้นมาจี้มายักยอกนะฮะ และก็ยังมีอุปฆาตกรรมทรัพย์ของเรา เผามันซะเลยอย่างเงี้ย ฆ่าเจ้าของมันซะเลย มีไหม มี มีลาภลาภก็มีอุปถัมภ์มีอุป มีเบียดเบียนมีอุปฆาตกรรมเข้าใจไหมฮะ ทุกอย่างที่เรามี มีชีวิตชีวิตก็มีอุปถัมภ์ มีเบียดเบียนมีอุปฆาตกรรมมีการตัดรอน มีทรัพย์ มียศ มีชื่อเสียง ก็ยังถูกเบียดเบียน ฉะนั้นชีวิตหนึ่ง จะราบรื่นเหมือนโรยด้วยดอกกุหลาบไว้นะ อย่าหวังเลยนะครับ ยกเว้นเขาสร้างบุญมาดีบารมีเขามาก นะฮะอันนั้นเราก็ต้องยกเว้นกรณีนี้ แต่ส่วนมากแล้ว ได้กุศลนำเกิด ก็มีอกุศลเบียดเบียนคลอดมาเจ็ดวันต้องส่งโรงพยาบาลแล้วเข้าตู้อบแล้วนะฮะ นะมีอยู่มากมายมหาศาลชีวิตลองมองดูให้ดีมองกฎแห่งกรรมไปซะก่อนนะ นะกฎแห่งกรรมเอาไว้ก่อนนะ เมื่อทำแล้ว กุศลที่เราทำกุศลก็เป็นชนกแก่กรรมแก่เราได้กุศลก็เป็นอุปถัมภ์แก่เราได้ นี่ฝ่ายดี นะฝ่ายไม่ดีก็อกุศลก็เบียดเบียนนะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจาริกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาศรัทธาของคุณสุรีบุญรอด ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณ พินพระคมลอมาตยกุลรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันกับศรัทธาของคุณพินพระคมลอมาตยกุลในวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมี จงมาเกิดมีแก่ คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์คุณจาริกใจเร็วคุณคำปลิวชัยนุปภาคุณสุรีบุญรอดและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สวงส่องรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย